หากคุณต้องการทำธุรกิจ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นกันอย่างไร โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ขอเชิญนักศึกษาที่มีความสนใจในเรื่องการทำธุรกิจ เข้าร่วมเสวนาเพื่อสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ โดยคุณเศรษฐวุฒิ ทัศสุระ ผู้จัดการทั่วไปโรบินสันเชียงราย ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ณ หอประชุมนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย งานนี้แจกใบความดีและของรางวัลอีกมากมาย จัดโดยศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย หรือติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ซี อาร์ อาร์ ยู ดอท วาย อี ไอ อย่าลืม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ณ หอประชุมนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย